สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดีพี่น้องสุดยอดครับพี่น้องจ้ะบอสบอยซอแอนอรดีเพิ่นก็งานซุ้มเริ่มติดกระจกแล้วครับ ใจจดใจจ่อเห็นความสวยงามเป็นรูปเป็นร่างแล้ว รองรับการจัดงานในทุกรูปทุกๆรูปแบบสถานที่ทันสมัย มีสไตล์ดูดี มีระดับทั้งภายในห้องประชุมและบริเวณรอบนอกสวนสำหรับเช็คอินถ่ายภาพและการรีแลกซ์กับคาเฟ่สุดชิลแห่งเดียวในเมืองสารคาม เดอะบอสกรีน โฮเทล ที่พักมหาสารคามโรงแรมของแอนบอย พี่น้องซอแอนแล้วก็แชร์โพสต์มาใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้องโรงแรม เดอะบอสกรีน เพิ่นพี่น้อง สวยงามกว้างใหญ่ค่ะพี่น้องจ้าสุดยอดบอสบอยศิริชัยทำงานหาเงินเก็บหอมรอมริบทำธุรกิจส่วนตัวโอ้ย ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้าความภูมิใจเนาะพี่น้องเฮ็ดงานหนักๆเห็นอนาคตข้างหน้าแบบมีความสุขนำเพิ่นพี่น้องจ้าแฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาแสดงความยินดีดีใจกับบอสบอยซอแอนพี่น้อง สวยงามยินดีด้วยค่ะ ความอดทนสู่ความสำเร็จที่สวยงามมากค่ะ เก่งมากทั้งสองท่านเลย สวยงามมากค่ะ ต้องไปดูด้วยสายตาแล้วค่ะเนาะพี่น้องจ๋าเวลาเพิ่นเปิดวงปิดวงแฟนคลับแฟนเพลงก็ลังไป มหาสารคามเนาะบ้านบอสบอยศิริชัยพี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้องจ๋าสวยหรูดูแพง สวยงามมากค่ะ ดีใจด้วยค่ะ สวยงามมากค่ะ เก่งและสุดยอดมากค่ะ บอสบอยซอแอน ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวยงามยินดีและปลื้มใจกับแอนบอยมากค่ะ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานดีต่อใจ ออนซอนคนเก่งเฮงเฮงปังปังนะคะผม สุดยอดค่ะพี่น้อง ผัวหาบเมียคอนเก่งทั้งสองคนบอสบอยก็เก่งซอแอนอละเก่งสุดยอดค่ะกิลีพี่น้อง ยินดีภูมิใจในความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าของบอสบอยซอแอนค่ะ บอสบอยซอแอนเป็นเด็กที่มีความมุ่งมั่นขยันอดทนจับมือกันสู้ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งถึงได้พบกับความสำเร็จในวันนี้รักและชื่นชมในตัวตนของผลงานของบอสบอยซอแอนเสมอค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ สุดยอดมากจริงๆค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับความสำเร็จของบอสบอยซอแอน ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้องจ๋าบอสบอยซอแอน ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าสาธุเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจังใดก็แสดงความคิดเห็นมาเด้อพี่น้องจ๋าฝากข้อความไว้เดี๋ยวยายนิวมาตอบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย